วันนี้เราจะมาทำสีเต้นระบำให้ ทุกคนดูกันนะครับ จะมีสลิงสีผสมอาหารน้ำเจเรื่องน้ำยา
ล้างจาน
ล้างจานก็เทนมลงไปในจานนะครับ แบบต้องใช้หลอดเลย สีลงไปนะครับ อย่านำล้างจานลงไปนะครับ
โอ้ พอก่อน พอก่อนลูก อืม
เฮ้ย สีมันเต้นระบำแล้วมีฟองมีฟองมันเต้นระบำกันเพื่อนด้วยอ่ะ
อืม สวยไหมลูก
ครับ มันสวยมาก
อย่าทำงั้น อย่าทำอย่างนั้น อืม โอ้ เห็นไหมมันละอองเลย
ยอดมากเลย แม่ถ้ามา สีมันผสมกันอะมันก็เหมือนเป็นสีเลย การทำสีเต้นระบำก็เสร็จสิ้นนะครับ บ๊ายบาย